สวัสดีครับ วันนี้จะมา ทำออก point นะครับ ของคนที่ ลง AutoCAD Civil 3D แทน CAD ตัวเก่าสมัยออก point นะครับ ไอ้ตัวนี้ผมทำ point อะไรไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองออกใหม่ให้เนาะ ประมาณว่า ตั้งค่า ง่ายๆเลยก็คือปุ่ม Home จะมีปุ่มพวกนี้ครับ เครื่องมือก็จะเยอะมาก ส่วนตัวเก่าเราก็ใช้ point เหมือนเดิมนี่แหละครับ ครับ point นะครับ ถ้าเราตั้งค่าเช็คพิกัดรอบแปลงถูกต้องแล้วอยากออก point เพื่อจะไปทำงานก็ เข้าไปที่ point manual นะครับ เมื่อกี้ลองอัดหน้าจอแล้วมันไม่เห็นหน้าต่าง Create Point ครับ ก็เลยต้องถ่ายวิดีโอสดอาจจะไม่ชัด เอาพอไปใช้งาน อันนี้ผมจะขยายใหญ่ให้ดูนะครับ ครับ ก็คือง่ายๆเลยก็คือปิดก่อน อีกรอบหนึ่ง เข้า Home Point นะครับ Point Manual ก็เหมือนคล้ายๆกับของเก่าเราเลยครับ นี่ผมทำขยายใหญ่ให้ดูครับ สิ่งที่จำเป็นสุดคือ การตั้งค่าก็คือ ใหญ่ไปไหม ใหญ่ไป ประมาณนี้ อันนี้ก็ตั้งค่าเป็น auto ครับ เปลี่ยนตรงนี้ได้ครับ นี่ครับ เปลี่ยนให้เป็น auto ให้หมดเลย ไปเร็วๆนะครับ อันนี้ก็ ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้เป็น True Basic ก็ไม่ได้ อันนี้มันเป็น point style point style แล้ว ไอ้ตัวนี้ผมออกไปแล้ว22 point ถ้าเราจะลบไม่ได้นะครับ สมมติเราเอา1นะมันก็จะไม่ได้ มันจะฟ้องว่ามันซ้ำ ไม่เป็นไร ไอ้ตัวนี้สำคัญนะครับต้องเป็น true นะครับ เรามาตั้งค่าตรงนี้ครับนี่สำคัญสุด ตัวเลขตัวอะไรพวกนี้ครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นเข้า edit ตัวนี้จะตั้งไงถ้าเราจะเป็นบวก เป็นคูณเป็นอะไรก็แล้วแต่เลือกครับ ตัวหนังสือก็เนี่ยอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเมตรได้ครับตรงนี้เปลี่ยนในช่องนี้ แต่ผมจะไปเร็วๆพวกตั้งค่าจะไม่เอาอันนี้ก็จะเป็นกากบาทกระบวกแล้วกัน นะครับ อันนี้เอาประมาณสัก เอาหนึ่งให้หมดเลย หนึ่ง ครับโอเค ตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็มาปรับเอาตรงนี้นะครับ ตัวที่สองก็เป็น นะครับ พวกนี้จะเป็น point el description อันนี้ เราเลือกได้นะครับ เลือกในนี้จะเอาแบบไหนได้ แต่เอาง่ายๆ ไม่ต้องไปสับสนมันก็ไปตั้งค่าใหม่เลย edit ไปเลย ทุกครั้งต้องทำแบบนี้ครับ อันนี้เมื่อก่อนผมบอกมันจะมี number มีมาไอมี description มีอะไรพวกเนี้ยมันจะอยู่ในช่องนี้นะครับ เมื่อกี้ถ้าเรา add เข้ามา แต่พอดีผมลบทิ้งแล้วผมจะให้โชว์แต่ number อันนี้ขนาดตัวหนังสือก็เอาหนึ่ง ก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ความสูง ตรงนี้ผมเอาหนึ่ง นี่เราก็กดโอเคไป โอเคไป ก็จบแล้วครับ หน้านี้เบอร์ต่อไปจะเป็น22ถ้าเราอยากลบเราต้องลบ point ในหน้างานเราก่อนในผังเราก่อนนะครับ ก็จะลบได้ อันนี้ผมออกไปแล้ว จะออก point อันนี้ก็ออก point ได้แล้วครับ คลิกนี้ก็ออกมาออก point เลยสมมติผมขี้เกียจออกนี่ละ มาออกเบอร์นี้ เบอร์22 23 24ก็ไล่ไปเลยตามเข็มตามผังก็แล้วแต่ ก็จบแล้วครับก็ปิดถ้าเราไม่ออกมาปิดส่วนนำไปใช้ก็เข้า to space นะครับตรงนี้ อันนี้ รู้สึกว่าผมจะลองโหลดไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองโหลดใหม่ ให้ครอบผังนี้เพื่อเอาไปใช้งานนะครับ พอปุ๊บคลิกขวา new ตั้งชื่อ ครับ AA 1141นะครับ ชื่อ point อะไรก็ไม่ต้องจำเป็นแล้วครับ ก็ อันนี้ก็จะคล้ายของเก่าทุกอย่างครับ ครอบทั้งหมดเลยครับ Enter นะครับ มันก็จะขึ้นตั้งแต่เบอร์1ที่26เมื่อกี้เรามาออก เพิ่มไม่มีอะไรแล้วก็โอเคนะครับปุ๊บ มันจะมาขึ้นตรงนี้แล้วครับ ต่อไปถ้าเราจะใช้แล้วก็ Export ออกไปใช้ครับ Export ไปนะครับ ตั้งชื่อก็ย้ายไปอยู่ไหนก็ว่าออกเป็นอะไร จะเอาไว้ที่ไหนนะครับ ก็เหมือนเก่าแล้ว ไม่ยากอะไรครับ